ก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไป ขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลัง
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะมาพบกับบทเรียนออนไลน์ค่ะโดยนี้นะคะครูแตงนะคะจะมาสอนนักเรียนนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะในหัวข้อเรื่องธรรมชาติของวิทยาศาสตร์นะคะซึ่งเทป EP นี้นะคะก็เป็น EP ที่1เลยนะคะที่เราจะได้มาเจอกันนะคะ มาดูกันว่านักเรียนจะต้องเรียนรู้อะไรได้บ้างนะคะหลังจากที่นักเรียนนะคะเรียนเรื่องนี้จบแล้วนะคะ นักเรียนจะเรียนรู้อะไรบ้างข้อแรกค่ะก็คือนักเรียนจะสามารถบอกความหมายของวิทยาศาสตร์ได้ค่ะข้อ2ค่ะนักเรียนจะสามารถอธิบายลักษณะสำคัญของวิทยาศาสตร์ได้ค่ะข้อ3ค่ะนักเรียนจะสามารถอธิบายจิตวิทยาศาสตร์ได้ค่ะข้อ4ค่ะนักเรียนจะอธิบายคุณลักษณะของนักวิทยาศาสตร์ได้ค่ะและข้อ5ค่ะก็คือนักเรียนสามารถบอกความสำคัญของวิทยาศาสตร์ที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกได้ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะเราจะต้องมารู้จักกันว่าวิทยาศาสตร์คืออะไรนะคะ จากในภาพค่ะนักเรียนคิดว่าภาพนี้เป็นปรากฏการณ์ที่สามารถอธิบายได้ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์หรือไม่คะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยค่ะ ภาพนี้เป็นภาพที่สามารถอธิบายได้ด้วย วิธีการทางวิทยาศาสตร์ค่ะปรากฏการณ์นี้เรียกว่าปรากฏการณ์เมฆเลนนะคะแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบนึกว่าเป็น UFO ใช่ไหมคะซึ่ง UFO เนี่ยไม่จัดเป็นวิทยาศาสตร์นะคะอ้าว แล้วเราจะสามารถแยกแยะได้อย่างไรล่ะคะว่าอันไหนเป็นวิทยาศาสตร์อันไหนไม่ใช่วิทยาศาสตร์ค่ะ งั้นเราต้องมารู้กันก่อนถึงรากศัพท์ของวิทยาศาสตร์นะคะวิทยาศาสตร์มาจากภาษาละตินค่ะ คือคำว่า scientific นะคะซึ่งแปลว่าความรู้หรือ knowledge นั่นเองนะคะ ซึ่ง วิทยาศาสตร์นะคะก็คือความรู้เกี่ยวกับธรรมชาติทั่วไปนะคะทั้งในและก็นอกโลกนั่นเองนะคะสามารถอธิบายได้จากหลักฐานและก็ความเป็นเหตุเป็นผลค่ะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามนะคะที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยความเป็นเหตุผลหรือไม่มีประจักษ์หลักฐานที่แน่นอนนะคะไม่ผ่านการทดลองหรือการทดสอบซ้ำนะคะอันนี้จะไม่นับว่าเป็นวิทยาศาสตร์ค่ะ ถ้าเป็นความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะคะจะต้องผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์คือการทดลองซ้ำหลายๆครั้งนะคะเพื่อยืนยันความถูกต้องของข้อมูลค่ะแล้วก็จะสรุปกลายเป็นองค์ความรู้แล้วก็เป็นทฤษฎีต่อไปค่ะ งั้นเรามาดูกันดีกว่าค่ะ3ภาพนี้นะคะภาพไหนเป็นปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์บ้างนะคะ ภาพแรกค่ะมีลักษณะของสีน้ำเงินจุดๆนะคะเหมือนกับมีใครเอาหลอดไฟ LED มาวางเต็มทั่ว ชายหาดเลยใช่ไหมคะนักเรียนคิดว่าภาพนี้เป็นวิทยาศาสตร์หรือไม่คะ1 2 3ถูกต้องแล้วค่ะเป็นวิทยาศาสตร์ค่ะเก่งมากเลยค่ะภาพนี้เป็นปรากฏการณ์ที่แพลงก์ตอนนะคะเรืองแสงนะคะมาเกยตื้นบริเวณชายหาดนั่นเองค่ะมาดูภาพต่อไปค่ะโอ้โห เหมือนกับวันถล่มวันสิ้นโลกเลยใช่ไหมคะนี่เป็นฝีมือของพระเจ้าหรือเปล่าเรามาลองดูกันนะคะว่าภาพนี้อธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ได้ไหมนะคะ1 2 3ถูกต้องแล้วค่ะเก่งมากเลยนะคะภาพนี้เป็นภาพปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ก็คือเป็นภาพปรากฏการณ์สำลีก้อนเมฆนั่นเองนะคะจะเกิดวันที่มีพายุ ลมพายุด้านบนแรงๆนะคะส่วนภาพสุดท้ายค่ะ นักเรียนคิดว่าภาพนี้เนี่ยเป็น วิทยาศาสตร์หรือไม่คะ1 2 3ถูกต้องเลยค่ะภาพนี้ไม่ใช่วิทยาศาสตร์นะคะภาพนี้นะคะเป็นภาพ คล้ายกับจานบินลึกลับนะคะซึ่งยังไม่สามารถ หาเหตุและผลนะคะและไม่สามารถทดลองหรืออธิบายได้นะคะเพราะฉะนั้นภาพนี้จึงไม่จัดเป็นวิทยาศาสตร์ค่ะเก่งมากๆเลยค่ะนักเรียน มาดูกันต่อนะคะวิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถแบ่งได้2แบบหลักๆนะคะก็คือวิทยาศาสตร์บริสุทธิ์และวิทยาศาสตร์ประยุกต์ค่ะวิทยาศาสตร์บริสุทธิ์คืออะไรก็คือวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวกับความรู้พื้นฐานค่ะเป็นข้อเท็จจริงเป็นความคิดรวบยอดเป็นกฎเป็นทฤษฎีต่างๆค่ะซึ่งแบ่งเป็นวิทยาศาสตร์ชีวภาพและวิทยาศาสตร์กายภาพค่ะวิทยาศาสตร์ชีวภาพเนี่ยจะเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเลยนะคะและวิทยาศาสตร์กายภาพค่ะจะเกี่ยวกับสิ่งไม่มีชีวิตพวกวัสดุพวก โครงสร้างโลกหรือว่าหินดินทรายแร่พวกนี้นะคะพวกนี้จะเรียกว่าวิทยาศาสตร์กายภาพนะคะ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ที่ทำการค้นคว้าเกี่ยวกับความรู้เหล่านี้เราจะเรียกว่านักวิทยาศาสตร์บริสุทธิ์ค่ะอย่างเช่นเซอร์ไอแซคนิวตันนะคะเป็นผู้ค้นพบแรงโน้มถ่วงของโลกหรือ เกเกอร์โยฮันเวนเดลค่ะเป็นผู้ค้นพบการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนั่นเองค่ะ วิทยาศาสตร์แบบที่2นะคะก็คือวิทยาศาสตร์ประยุกต์ค่ะวิทยาศาสตร์ประยุกต์เป็นวิทยาศาสตร์ที่นำเอาความรู้ทฤษฎีข้อสรุปที่ได้จากวิทยาศาสตร์บริสุทธิ์นั่นแหละค่ะมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันส่วนใหญ่มักจะเป็นสิ่งประดิษฐ์ต่างๆนะคะซึ่งนักวิทยาศาสตร์ผู้คิดค้นสิ่งประดิษฐ์ต่างๆก็จะเรียกว่านักวิทยาศาสตร์ประยุกต์นั่นเองนะคะเช่นโทมัสอัลวาเอดิสันนะคะเป็นผู้ประดิษฐ์หลอดไฟฟ้านะคะหรือไมเคิลฟาราเดย์นะคะเป็นผู้ประดิษฐ์เครื่องกำเนิดไฟฟ้านั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเรามารู้จักวิทยาศาสตร์แล้วนะคะเราก็ต้องมารู้จักลักษณะสำคัญของวิทยาศาสตร์กันค่ะ ลักษณะที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยของวิทยาศาสตร์ก็คือ ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ค่ะอันนี้ต้องจำให้ดีๆนะคะวิทยาศาสตร์จะไม่ตายตัวนะคะวิทยาศาสตร์เนี่ยจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้เมื่อมีหลักฐานมาสนับสนุนใหม่ๆเมื่อมีการค้นพบใหม่ๆนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครบอกว่าวิทยาศาสตร์ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เป็นแบบนี้ตอนนี้เปลี่ยนแปลงไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะอันนั้นจะไม่นับว่าเป็นวิทยาศาสตร์นะคะโอเคค่ะเรามาลองดูนะคะว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะเมื่อเกิดกระบวนการดังนี้ค่ะหนึ่งเมื่อมีข้อมูลเข้ามาผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะก็จะเกิดเป็นความรู้และเป็นทฤษฎีใช่ไหมคะแต่เมื่อมีหลักฐานหรือ การทดลองหรือข้อมูลเพิ่มเติมมานะคะว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงไปเกิดการ อันเก่าเนี่ยไม่สามารถ ที่จะสามารถอธิบายเหตุการณ์นี้ได้ดีกว่าอันใหม่นะคะก็จะเกิดการ เปลี่ยนแปลงข้อมูลได้ค่ะก็คือเกิดการเปลี่ยนแปลงทฤษฎีได้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นวิทยาศาสตร์มีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาค่ะยกตัวอย่างนะคะ เหตุการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงความรู้ทางวิทยาศาสตร์ระดับจักรวาลกันเลยทีเดียวนะคะ ก็คือดาวพลูโตนั่นเองค่ะ นักเรียนทราบกันใช่ไหมคะว่าดาวพลูโตเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจัดเป็นดาวเคราะห์1ใน9ของดาวเคราะห์ในระบบสุริยะของเรานั่นเองนะคะ แต่เมื่อประมาณปี 2549 ค่ะสหพันธ์ดาราศาสตร์เนี่ยบอกว่าดาวพลูโตเนี่ยนะคะอาจจะมีคุณลักษณะคุณสมบัติไม่ครบที่จะเป็นดาวเคราะห์นั่นเองนะคะซึ่งอาจจะเกิดจากดาวเคราะห์เนี่ยเล็กเกินไปนะคะเล็กกว่าดวงจันทร์ของดาวพฤหัสบดีอีกนะคะหรือมีวงโคจรที่ซ้อนทับไม่แน่นอนนะคะจึงได้ลดสถานะไปเป็นดาวเคราะห์แคระนั่นเองค่ะแต่ในปัจจุบันค่ะยังมีนักวิทยาศาสตร์อีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่พยายามหาข้อเท็จจริงและทฤษฎีมาสนับสนุนนะคะโดยการส่งยานอวกาศนะคะหรือว่ามีการค้นคว้าทาง อวกาศใหม่ๆนะคะเพื่อที่จะ นำดาวเคราะห์เนี่ยคืนสู่สถานะของดาวพลูโตเนี่ยค่ะคืนสู่สถานะดาวเคราะห์ของระบบสุริยะได้เหมือนเดิมค่ะเห็นไหมคะว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยยังมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะคะ ความสำคัญของวิทยาศาสตร์ค่ะอันดับแรกเลยนะคะก็คือวิทยาศาสตร์เนี่ยช่วยอธิบายปรากฏการณ์ธรรมชาติได้ค่ะทำให้เรารู้ว่าอ๋อสิ่งนั้นเกิดขึ้นเพราะอย่างนี้นี่เองนะคะการที่ว่ามันช่วยอธิบายปรากฏการณ์ธรรมชาติเนี่ยก็จะไปสู่ข้อ2ก็คือช่วยขจัดความกลัวของมนุษย์ด้วยค่ะอย่างเช่นภาพด้านขวามือนะคะเป็นภาพลำแสงพุ่งตรงไปสู่ท้องฟ้าเลยใช่ไหมคะถ้าเราไม่ได้มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะคะเราอาจจะนึกว่าเป็นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติเกิดจาก UFO หรือว่าเกิดจาก พระเจ้าอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้แล้วนะคะก็คือปรากฏการณ์นี้เป็นปรากฏการณ์ เสาลำแสงนะคะซึ่งเกิดจากผลึกการหักเหของผลึกน้ำแข็งในอากาศนั่นเองนะคะจะเกิดใน ประเทศที่มีอุณหภูมิหนาวจัดติดลบนะคะ หรือแถบขั้วโลกนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรารู้แล้วว่าอ๋อปรากฏการณ์นี้เป็นธรรมชาติเนี่ยมนุษย์ก็จะเลิกกลัวใช่ไหมคะ เมื่อเลิกกลัวแล้วนะคะ ก็จะสามารถนำเอาเหตุการณ์ทางธรรมชาติ หรือเอาทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยมาใช้เกิดประโยชน์ได้สูงสุด หรือมนุษย์สามารถปรับตัวเข้ากับธรรมชาติได้ดีนั่นเองค่ะ ต่อมาก็คือช่วยพัฒนาการดำรงชีวิตของมนุษย์ให้ดีขึ้นนะคะ อย่างเช่น การพัฒนาด้านอุตสาหกรรม เทคโนโลยีนะคะ ด้านการแพทย์นะคะ หรือว่าการผลิตอาหารนะคะ หรือว่าด้านสุขภาพนะคะทำให้เราเนี่ยเป็นมนุษย์ที่ มีได้รับความสะดวกสบาย แล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของมนุษย์เนี่ยให้ดียิ่งขึ้นต่อไปค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ วิทยาศาสตร์เนี่ยยังมีผลกระทบต่อมนุษย์และโลกของเรามากมายค่ะ ถ้าเรานำความรู้ทางวิทยาศาสตร์ไปใช้ในทางที่ดีนะคะ ก็จะสามารถทำให้เกิดผลดีกับโลกได้ค่ะ อย่างเช่นการพัฒนาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเทคโนโลยีต่างๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรานำเอาวิทยาศาสตร์เนี่ยไปใช้ในทางที่ผิด ก็จะเกิดการทำลายล้างโลกได้เช่นกันค่ะ อย่างเช่น การเกิดภาวะเรือนกระจกในตอนนี้นะคะ หรือว่าการทำสงครามกันเป็นต้น นี่ก็เป็นตัวอย่างของการใช้เทคโนโลยีที่ผิดนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปเลยก็คือนะคะธรรมชาติของวิทยาศาสตร์ก็คือเป็นการเรียนรู้กับธรรมชาติรอบๆตัวเรานั่นเองนะคะ เพื่อที่จะอธิบายได้ว่าสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร โดยผ่านกระบวนการ ทางวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็นำมาจัดระบบเป็นหลักการแนวคิดและทฤษฎีต่อไปนั่นเองค่ะ อ้าวแล้วความรู้ของวิทยาศาสตร์ได้มาอย่างไรล่ะคะ ความรู้ของวิทยาศาสตร์เนี่ยได้มา2วิธีการค่ะ ก็คือได้มาจากการสังเกตนะคะ ก็คือจะเกิดจากการจดบันทึกนะคะ สังเกตทดลองวิเคราะห์สรุปผลเองนะคะ และวิธีการที่2ก็คือ การนำเอาความรู้พื้นฐานที่เคยค้นพบมาแล้วนะคะ มาสรุปเป็นทฤษฎีใหม่นั่นเองค่ะ ซึ่ง การที่เราจะสามารถทำได้อย่างนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมี ทักษะทางวิทยาศาสตร์ หรือว่ามีลักษณะของนักวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ ลักษณะของนักวิทยาศาสตร์ที่ดีเนี่ยก็จะมี6ลักษณะ ด้วยกันนะคะ ก็คือ1ค่ะ เป็นคนช่างสังเกตค่ะ2เป็นคนช่างคิดช่างสงสัยค่ะ3เป็นคนมีเหตุมีผลค่ะ4เป็นคนมีความพยายามและอดทนค่ะ5เป็นคนมีความคิดริเริ่มค่ะ และ6ค่ะ เป็นคนทำงานอย่างมีระบบนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างนักวิทยาศาสตร์ที่สำคัญของโลกนะคะ ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์แห่งศตวรรษที่ 20 ก็คืออัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะคะ ท่านเป็นศาสตราจารย์ทางด้านฟิสิกส์และนักทฤษฎีฟิสิกส์นะคะ ซึ่งท่านเนี่ยได้เป็นผู้นำเสนอทฤษฎีสัมพัทธภาพนะคะ แล้วก็กลศาสตร์ฟิสิกส์และจักรวาลนะคะ จะเห็นได้ว่าท่านเนี่ยมีคุณลักษณะทั้ง 6 ประการเลยนะคะ จึงจะนับได้ว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ท่านก็เลยได้รับการยกย่องว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่แห่งศตวรรษที่ 20 ค่ะ แล้วเราล่ะคะ มีคุณลักษณะอะไรบ้างที่เป็นคุณลักษณะทางวิทยาศาสตร์ค่ะ เรามาลองสำรวจตัวเองกันดูนะคะ โดยผ่านเกมนี้ค่ะ มาดูกันค่ะ เกมนี้คือเกมจับผิดภาพนะคะ มาดูซิว่านักเรียนจะใช้ลักษณะทางวิทยาศาสตร์ของนักเรียนเนี่ยหาข้อแตกต่างของภาพสองภาพนี้ได้หรือไม่นะคะ ครูจะให้เวลานะคะ10 วินาทีแล้วกันนะคะ ในการหา ติ๊กตอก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  โอเคค่ะเรามาลองเฉลยกันดูนะคะตอนนี้ถ้านักเรียนได้คำตอบแล้วนะคะให้นักเรียน ดูนะคะว่าที่เราหามาเนี่ยถูกต้องหรือไม่นะคะจุดแรกค่ะเป็นจุดที่อาจจะมีคนเห็นอันดับแรกๆเลยนะคะก็คือ เก่งมากค่ะ หาเจอไหมคะก็คือตัวตะขอของเสื้อนะคะหายไป1อันใช่ไหมคะ มาลองดูอันต่อไปค่ะ ถูกต้องเลยค่ะก็คือใบไม้นะคะที่หายไป1ใบนั่นเองนะคะ อันต่อไปค่ะนักเรียนอาจจะหาได้แล้วนะคะลองดูหรือเปล่าลองดูนะคะ เก่งมากค่ะเป็นใบไม้อีก1ใบเหมือนกันค่ะที่หายไปและสุดท้ายค่ะก็คือหมวกนั่นเองค่ะใครตอบถูก4ข้อเลยยกมือเก่งมากเลยค่ะตบให้ตัวเองหน่อยค่ะ ใครตอบยังไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะคะเรายังต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆนะคะ งั้นเราลองมาดูกันค่ะว่า และลักษณะของนักวิทยาศาสตร์เนี่ยมันส่งผลอะไรก็คือและคุณลักษณะวิทยาศาสตร์เนี่ยก็จะกลายเป็นเจตคติทางวิทยาศาสตร์หรือจิตวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ ลักษณะนิสัยของนักวิทยาศาสตร์ก็จะส่งผลต่อจิตวิทยาศาสตร์ของคนนั่นเองนะคะก็คือมีอะไรบ้างก็คือ1ค่ะจิตวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นลักษณะนิสัยของคนที่เกิดจากการศึกษาหาความรู้โดยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ค่ะโดยจะประกอบไปด้วยลักษณะต่างๆได้แก่1ค่ะเป็นผู้สนใจใฝ่รู้ อยากหาคำตอบในสิ่งที่สงสัยค่ะ2ค่ะมีความซื่อสัตย์ รวบรวมข้อมูลโดยไม่บิดเบือนข้อมูลไปค่ะ3ค่ะอดทนมุ่งมั่นค่ะแม้จะใช้ระยะเวลานานในการหาคำตอบก็ตามนะคะอันที่4ค่ะก็คือมีใจกว้างค่ะยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นอันที่5ค่ะมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ค่ะอันที่6ค่ะมีความสงสัยและกระตือรือร้นที่จะหาคำตอบอยู่เสมอค่ะและอันสุดท้ายค่ะก็คือยอมรับเมื่อมีประจักษ์พยานหรือเหตุผลเพียงพอที่ว่านำมาลบล้างทฤษฎีของเรานะคะก็คือให้เกียรติความคิดเห็นของผู้อื่นนั่นเองค่ะ แล้วทำอย่างไรล่ะเราถึงจะเรียนวิทยาศาสตร์ได้ดีนะคะ การที่จะเรียนวิทยาศาสตร์ได้ดีเนี่ยก็คือ1ค่ะนักเรียนจะต้องมีความกระตือรือร้นนั่นเองค่ะที่จะเรียนรู้นะคะเวลาครูพูดครูสอนนะคะก็สนใจฟังสนใจสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวค่ะแล้วก็กระตือรือร้นที่จะหาคำตอบอยู่เสมอค่ะข้อ2ค่ะคิดค้นหาวิธีการ เพื่อให้นำมาซึ่งคำตอบของคำถามที่เราสงสัยด้วยวิธีการต่างๆค่ะโดยวิธีการกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะอันที่3ค่ะก็คือเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือเนี่ยอย่างถูกต้องเหมาะสมนะคะอันที่4ค่ะจัดกลุ่มข้อมูลที่สำรวจตรวจสอบได้นะคะข้อ5ค่ะนำข้อมูลที่ได้เนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะข้อ6ค่ะร่วมแสดงความคิดเห็นเมื่อเรียนเป็นกลุ่มและยอมรับความคิดเห็นของกลุ่มนะคะเราไม่ใช่คนที่ถูกหรือคนที่ผิดเสมอไปนะคะอันที่7ค่ะก็คือนำเสนอผลงานให้ผู้อื่นเข้าใจในรูปแบบต่างๆนั่นเองค่ะ เท่านี้นะคะเราก็จะสามารถเป็นนักเรียนที่ดีและเราถึงจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดีได้ด้วยค่ะ เรามาลองดูกันนะคะว่า จากที่นักเรียนเรียนมาแล้วนะคะ คุณลักษณะของวิทยาศาสตร์ทั้ง 6 ข้อเนี่ยเรามาลองดูกันว่านักวิทยาศาสตร์ ดังต่อไปนี้นะคะ ท่านมีจุดเด่นด้านใดบ้างนะคะ มาดูท่านแรกค่ะกาลิเลโอกาลิเลอีค่ะ ท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอิตาลีนะคะ ได้สังเกตการแกว่งไปแกว่งมาของโคมไฟในโบสถ์และจับเวลาการแกว่งค่ะ โดยวัดกับชีพจรนะคะ เขานำหลักการนี้มาใช้ในการประดิษฐ์นาฬิกาลูกตุ้มค่ะ นอกจากนี้นะคะกาลิเลโอเนี่ยยังเป็นผู้ประดิษฐ์กล้องโทรทัศน์เอาไว้ส่องวัตถุบนท้องฟ้าเป็นคนแรกได้ด้วยนะคะ คิดว่านักวิทยาศาสตร์ท่านนี้เนี่ยท่านมีจุดเด่นในด้านใดคะ 1 2 3เก่งมากค่ะ เป็นคนช่างสังเกตค่ะ ท่านต่อไปค่ะเซอร์ไอแซคนิวตันค่ะ ท่านเนี่ยมีชื่อเสียงเราอาจจะรู้จักกันดีใช่ไหมคะ ที่ว่าท่านไปนั่งอยู่ใต้ต้นแอปเปิลนะคะ แล้วก็เจอผลแอปเปิลตกลงมาเนี่ย ท่านก็เลยสงสัยว่าอ้าวทำไมแอปเปิลหล่นลงพื้นดินทำไมไม่ลอยสู่อวกาศนะคะ ก็เลยนำความสงสัยเนี่ยนะคะ ไปรวบรวมหาข้อมูลต่างๆค่ะ จนสรุปเป็นทฤษฎีก็คือ ทฤษฎีเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงของนิวตันนั่นเองนะคะ ทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็เป็นทฤษฎีพื้นฐานที่ใช้ในการเดินทางสู่อวกาศนั่นเองค่ะ ถ้าไม่มีทฤษฎีนี้เราก็อาจจะไม่ได้สำรวจอวกาศในปัจจุบันนะคะ คิดว่าเซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ยมีจุดเด่นด้านใดคะ 1 2 3ถูกต้องเลยค่ะ ช่างสงสัยค่ะ เก่งมากเลย ท่านต่อไปค่ะ จอร์จ สตีเฟนสันค่ะ เป็นคนประดิษฐ์รถจักรไอน้ำคนแรกของโลกนะคะ และได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งการรถไฟค่ะ คิดว่าท่านมีความจุดเด่นด้านใดคะ เก่งมากค่ะ มีความคิดริเริ่มนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เบนจามิน แฟรงคลินค่ะ เป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกันนะคะ ที่ได้นำนะคะ อุปกรณ์นะคะ พวกโซ่นะคะ แล้วก็แม่กุญแจเนี่ยไปใช้ในการ ทดสอบนะคะ ว่ามีประจุไฟฟ้าในฟ้าผ่าหรือไม่นะคะ โดยใช้วิธีการทดลองต่างๆนะคะ จนท่านเนี่ยสามารถทดลองได้สำเร็จค่ะ แล้วก็ไม่เกิดอันตรายด้วยนะคะ แล้วก็ท่านนำเอาทฤษฎีนี้มาประดิษฐ์เป็นสายล่อฟ้านะคะ นักเรียนคิดว่าท่านเนี่ยมีจุดเด่นด้านใดในลักษณะวิทยาศาสตร์คะ 1 2 3 การทำงานอย่างเป็นระบบเก่งมากเลยค่ะ ท่านต่อไปนะคะ เจมส์แบชเลอร์ซัมเมอร์นะคะ ท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกันค่ะ ที่ สูญเสียแขนด้านซ้ายไปซึ่งเป็นแขนที่ถนัดด้วยนะคะ ในอุบัติเหตุนะคะ แต่ถึงแม้ว่าท่านจะเสียมือเสียแขนด้านที่ถนัดไปนะคะ ท่านก็ยังคงทำการทดลองด้านชีวเคมีต่อไปจนได้รับรางวัลโนเบลค่ะ ในการค้นพบว่าเอนไซม์สามารถตกผลึกได้นะคะ คิดว่าท่านเนี่ย มีคุณลักษณะทางวิทยาศาสตร์ข้อใดคะที่เป็นจุดเด่น 1 2 3 ความพยายามและอดทนค่ะเก่งมากเลย ต่อไปค่ะเซอร์อเล็กซานเดอร์เฟลมิงนะคะ ท่านเป็นคนแรกนะคะที่ ค้นพบนะคะยาเพนิซิลลินโดยท่านเนี่ยได้สังเกตว่า ในจานเพาะเชื้อแบคทีเรียแล้วก็เชื้อรานะคะมีอยู่จานนึงค่ะที่ว่าไม่มีนะคะแบคทีเรียนะคะที่เจริญเติบโตได้นะคะก็เลยเอาตรงนี้ค่ะไปทดลองต่อปรากฏว่าอ๋อเกิดจาก เชื้อราชนิดหนึ่งนะคะ ก็เลยใช้เชื้อราเนี่ยค่ะมาผลิตเป็นยาแก้อักเสบนะคะหรือยาเพนิซิลลินนั่นเองนะคะทำให้เราเนี่ยมียาแก้อักเสบใช้จนถึงทุกวันนี้นะคะคิดว่าท่านมีจุดเด่นด้านใดคะ1 2 3ช่างสงสัยค่ะเก่งมากเลยนะคะ มารีกูรีค่ะ ท่านเนี่ยได้ศึกษาเกี่ยวกับ ธาตุรังสีเรเดียมนะคะซึ่งใช้ในการ เอ็กซเรย์นะคะใช้ในการกำจัดมะเร็งนะคะเซลล์มะเร็งนะคะซึ่งแม้ว่าท่านตอนศึกษาเนี่ยท่านจะต้องได้รับผลของรังสีกัมมันตรังสีนี้จนท่านเป็นมะเร็งและเสียชีวิตไปก็ตามนะคะแต่ด้วยความพยายามของท่านเนี่ยก็ทำให้นะคะผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งหลายๆคนเนี่ยสามารถได้รับการรักษาที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้นะคะจนได้รับรางวัลโนเบลนะคะหลังจากที่ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะคะคิดว่ามารีคูรีเนี่ยท่านมีจุดเด่นด้านใดคะ ความพยายามและอดทนค่ะเก่งมากเลยนะคะอะคิมิดิสค่ะเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะ สมัยยุคแรกๆเลยนะคะท่านเนี่ยได้ ค้นพบ วิธีการหาความหนาแน่นของวัตถุนะคะโดยที่ท่านเนี่ยได้รับโจทย์มาว่าให้หาความหนาแน่นของมงกุฎทองคำนะคะของพระราชาแล้วก็ท่านก็ไปอาบน้ำค่ะปรากฏว่าท่านสังเกตว่าตอนที่ ถ้าเรานะคะก้าวไปในน้ำที่เต็มอ่างนะคะแล้วน้ำก็จะล้นออกมาก็เลยใช้หลักการนี้ค่ะไปใช้ในการคำนวณหาความหนาแน่นของวัตถุโดยวิธีการแทนที่น้ำนั่นเองค่ะที่เราใช้ในปัจจุบันนะคะ คิดว่านะคะ ท่านเนี่ยมีจุดเด่นของนักวิทยาศาสตร์ด้านใดคะ1 2 3ช่างสังเกตค่ะถูกต้องเลยนะคะ ท่านต่อไปค่ะโทมัสอัลวาเอดิสันค่ะเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะที่ประดิษฐ์หลอดไฟนะคะ อาจจะไม่ใช่คนแรกนะคะแต่ว่าท่านเป็นคนที่ทำสำเร็จนะคะแล้วก็นำไปจดสิทธิบัตรเป็นคนแรกนะคะนอกจากนี้ท่านยังประดิษฐ์เครื่องมือ ต่างๆเช่นโทรศัพท์นะคะหรือว่าเครื่องโทรเลขเป็นต้นนะคะ ทำให้เราเนี่ย สะดวกสบายในการใช้ชีวิตในประจำวันตอนนี้นะคะคิดว่าท่านเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีลักษณะนิสัยเด่นด้านใดคะ เก่งมากค่ะความพยายามและอดทนค่ะ ท่านสุดท้ายค่ะเป็น2คนนะคะก็คือ2พี่น้องตระกูลไลท์ค่ะก็คือวินเบอร์ไลท์และออวินไลท์นะคะทั้งคู่เนี่ยนะคะได้ทำการนะคะสร้างนะคะเครื่องร่อนค่ะแล้วก็ จนกลายมาเป็นเครื่องบินนะคะตั้งแต่ปี 1900 นะคะถึงปี 1909 นะคะออวินนะคะและ วินเบอร์นะคะสามารถสร้างเครื่องบินนะคะที่มีเครื่องยนต์ขนาด 20 แรงม้านะคะและสามารถบินผ่านช่องแคบอังกฤษได้สำเร็จค่ะพร้อมถือสูติบัตรเป็นคนแรกทำให้เรามีเครื่องบินในการใช้เดินทางข้ามทวีปจนถึงปัจจุบันนั้นนะคะคิดว่าสองท่านนี้มีลักษณะวิทยาศาสตร์ด้านใดเป็นจุดเด่นคะ เก่งมากเลยค่ะมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ค่ะ แล้วนักเรียนนะคะ นักเรียนคิดว่านักเรียนเนี่ยเป็นคนที่มีลักษณะนักวิทยาศาสตร์ด้านใดบ้างเอ่ยนะคะลองไปสำรวจดูนะคะแล้วก็ใน EP หน้านะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะโดยจะได้พบกับคุณครูฟางนะคะสำหรับ EP นี้นะคะครูแตงก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะบ๊ายบาย